สวัสดีครับอีสานลานดินครับอาจารย์ สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกท่านนะครับผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในเกมกีฬาตอนนกเขานะครับสวัสดีไปยังอาจารย์ ทางสปป.ลาวนะครับอาจารย์ทาง กัมพูชานะครับหลายๆท่านที่โทรเข้ามา มื้อนี้อีสานลานดิน สิมาส่งนกนะครับ ส่งลูกพริกหวานนะครับตัวลูกเดียวลูกโทนที่อยู่น้ำแม่นะครับให้อาจารย์ซากิอยู่อุบลนะครับอำเภอสิรินธร ซากิครับ สิรินธรอุบลนะครับ เมื่อวานนี้ไปส่งนกอยู่ บุรีรัมย์นะครับให้อาจารย์ บาวเทิร์นสายพเนียดนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปได้มาคลิปหนึ่งเอาพริกหวานไปน้ำนะครับบ่กล้าเอาไว้ยันแล้ว เอาไปน้ำก็ดีใจครับว่ามันได้คลิป เกือกครับได้คลิปเกือกโอ้ยเหลียใจหลายจังว่ามันนั่ง เชื่อมต่อกล้องตัวไม้ของนี่ครับกล้องไอ้ คำคอเดอร์นี่ครับ แคมคำคอเดอร์นะครับไอ้กล้องถ่ายวิดีโอกล้องถ่ายวิดีโอ กับโน้ตบุ๊กนะครับหาได้เวอร์บ่ทันได้อาจารย์เอ้ย จักสิว่าจังได เอามาเปิดเบิ่งแล้วเป็นชิปกึกวะเนี่ยเอาผมจับมาแล้วครับนี่ อ๋อ เป็น ลูกคู่เกิดพริกหวานนะครับ ลูกคู่เกิดพริกหวานนะครับ อีสานลานดิน19ว่าเท่าแล้วก็เลยผมก็เลย อีสานลานดิน19ละแม่นครับ ลูกโทษนะครับเนาะ ลูกโทษ ปึ๊บ จับออกนะครับ กะเสียนซอกับมีครับเสียนซอตามสูตรของเขานะครับเนาะตามสูตรของ ผู้เกิดพริกหวานใจลูกนะครับที่เป็นเสียนซอทุกตัวแต่ว่าตัวหนึ่งอยู่ในหัน ชุดที่ผมว่าเห็นป้ายมันแมนมันย่านบ่แมนนี่อาจารย์นั่น ย่านมัน ลูกของอีหวานใจอยู่เพราะว่ามึงออกไปตาดำๆคำๆเนาะ นะครับอาจารย์ มันจริงๆเด้ออาจารย์สกิ มันจังใดก็ส่งข่าวครับผู้ใดของผมไปกับผมรับผิดชอบคือเก่าครับ จัง โตที่ผมเป็นธุระจัดหาให้อยู่นะครับอาจารย์ทุกท่านแต่นี่มันมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่ง เป็นแตงโมนะครับ แตงโม ผมมีเป็นธุระจัดหาให้เพิ่นโดยที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าก็ เอิ้นว่าเกี่ยวข้องในการจัดหาเนาะ โอ้ยโทรศัพท์ เอาอาจารย์ทุกท่านมาต่อกันนะครับว่าหัน โทรศัพท์อาจารย์ทั้งคำตะกร้านะครับโทรมาผมกำลังติดกล้องนี่เนาะว่าหันเนาะเริ่มจากกล้องนี่เนาะ มานี้เลยมีกล้องใหม่เพิ่มมาอีกกล้องนึงครับอาจารย์ทั้งคำตะกร้าเพิ่นอยากได้นกเฉลยนะครับนกเฉลยตัวสายมงคลนะครับ เป็นนก ปีกหงส์นะครับ ปีกหงส์ขี้เหล็กผ้าหีบนะครับ เพิ่นเอิ้นแตกงามมดเตี่ย <coughs> โอ้ขออนุญาตครับอาจารย์ <coughs> เป็นพิษอากาศแพ้อากาศเป็นภูมิแพ้นะครับ บ่เป็นโควิดดอก เป็นภูมิแพ้ ทั้งกองบ้านได้เขียนนะครับเดี๋ยว เสียงเพิ่นส่งไล่เข้ามาว่าหั่นล่ะป้องแป้งป้องแป้งเข้ามาว่าหั่นล่ะเดี๋ยวสิได้เอา สื่ออยู่ในไลน์เพิ่นนั่นนะครับจากนะครับตะกร้านะครับสิเป็นตัวนี้ครับมาเลี่ยงขนาดเลยครับนกตัวนี้ เป็นเฉลยของยูกิทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้ บอกเลยครับ เดี๋ยวอ่อนซ้อนครับนกตัวนี้ เป็นนกปีกหงส์นะครับปีกหงส์ขี้เล็กผ้าหีบนะครับ ผ้าหอดหาง ขาไงขาสั่นครับแข้งไงแข้งสั่นคุ้นเชื่องครับ ได้มาจากมือแล้วว่ามันสี่หามือแล้วติ หางมันหักอยู่อาจารย์ทุกท่านเห็นมันสนุกต่อละอาจารย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นนกคาล้มครับมือที่ผมไปเทสบักยูกินะครับเดี๋ยวมาให้เบิ้ง
ยูกิอาการหลังได้เฉลยเมื่อกี้ครับ
ครับอาจารย์ทุกท่าน เมื่อนั้นผมไปเทสยูกินะครับหลักสุดท้ายหลักที่ 10คำพอดีนะครับในนกตัวนี้มาครับ
คลิปนี้คือสิบ่ได้ลงดอกเด้อพี่น้องเพราะว่า นกลงแม่กับตื่นไม่ครับไม่ตัวนี้ล่ะ
นกบันหัวบาครับนกตัวนี้เป็นนกคาล้มนะครับตัวนี้คาล้ม
เวลาเขาเปิดมันจะมีเสียงครับ
แต่ว่าไก่แข้งบ่ปันใดนะครับ
บัดนี้นกลงมามันเหลียวเห็นทางนี้ผมก็ยอดไม่
แข้งบ่ปันใด เป็นแข้งเหลี่ยมตัวนี้ บ่ปันใดนะครับแตะไลดีเฮ็ดดีครับนกตัวนี้
ซ้ำบ่นำ เปิดไม่ให้นกตื่นอย่างดีครับ
นะครับ
บัดอยู่ในกล่องมันไปปิดไมโครโฟนพะนะ
หลายปี คลิปนี้
จื้อบ่
บ่มีเสียงนะครับ
ตั้งไว้ไกลๆ
โทรศัพท์เฮ็ดเสียงผมคือเก่าแหละครับคือคลิปที่ไปไอ้นั่นแหละครับ
ปิดไมโครโฟนว่าซั่นว่า มันก็เรียบร้อยหมาตัวคลิปอ่ะ
ที่ไปส่งบัก ยุกินะครับ
เห็นแตะรูปพะนะ อันนี้ครับยุกิครับ
สิเป็นคลิปบ่มีเสียงนะครับ
เซเว่นยูริ
อ่ะลงไปนะครับตัวแรกนะครับเนาะ ของอาจารย์คำตะกร้าเด้อ ของอาจารย์ทั้งคำตะกร้านะครับ เฮ็ดจังไดอ่ะมันสิบ่ฟงดงออกมาติ สวัสดีไปจับตัวสองมา อ๋อ เดี๋ยวปิดรัดเลยครับอาจารย์ <laughs> ปิดรัดไว้ก่อนปิดรัดไว้ก่อน ไปอยู่น้ำอาจารย์ทั้งคำตะกร้า ตัวนี้แต่ผมก็อยากเลี้ยงอาจารย์เอาตรงๆเลยครับ ข้างหลังครับ นกสีงามครับปีกไขว้กันชี้กันนั่นสิเหรอครับอาจารย์ ปีกไขว้นะครับตัวใหญ่ นกตัวนี้ถือ ฟุ้นบักแตงโมทีหนึ่งนะครับ เอาบาติจับที่ดีแคะเยอะตัวละ ห้องอุ๊กอุ๊กอุ๊กนกจังสี่เป็นต่อไว้นะตะเก่า ถือพะเนียดห้องอุ๊กอุ๊กถือบ่วงห้องอุ๊กอุ๊ก นี่ครับมึงปากนะอาจารย์ทุกท่าน ปากนะครับ ปากดีสอตาดีครับ โดยเฉพาะขาเนี่ยมันจะเลี้ยใจครับ ขาใหญ่ครับ ตรงหางนี่อาจารย์ ตรงหางตรงนี้ครับ ผ้าหีบเสือครับ นกดีครับตัวนี้ คุยอย่างหนึ่งที่ผมให้เลี้ยงเบิ้งนะครับเลี้ยงให้เบิ้ง เสียนหัวครับ เสียนหัวจุดดำๆนี่ครับเต็มให้หัวเลยครับ นกก็นี่นาเลี้ยงครับ เอานะครับนาเลี้ยงยังไงกะ อาจารย์เพิ่นอยากได้นะครับพี่น้องอยากได้ก็ต้องแบ่งปันกันไปนะครับ ตัวผมเองผมบ่มีเวลาเลี้ยงหรอกครับบ่มีตุ่มบ่ตรงๆบ่มีตุ่มนะครับเนาะ เอาผมจะฟื้นมาเด้อ <laughs> ห้ามสวนเลียนนะวันเว่นะวันเว่ สวนเลียนออกมาอยาก สวนเลียนออกมานี่ก็โอดนะครับ โทษนะรถ เพิ่นว่ากันเพิ่นโอ้ยมาหอดพอดีพอนะ พอดี ผมก็เลยว่าให้เราหากินก๋วยเตี๋ยวถ่ายจะเข้าได้ลุงลมอ่ะ เฮ็ดจังไดได้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็โทรมาซั่นเนาะ สิได้ส่งพร้อมกันเลยซั่นเนาะ เสียงโทรศัพท์เขาวังผมเฮ็ดชิปพอดีล่ะอาจารย์ทุกท่าน ช่วงนี้คลิปนี้ก็จะเป็นกระท่อนกระแท่นได้อคลิปผมครับอาจารย์ทุกท่านเพราะว่าผม มันยากน้ำกล้องนี่แหละครับกล้องกับห้าง นกผมเล่นกับว่ามีซื้อนกกลับมาตัวหนึ่งก็ สิเป็นนกห้ามปีดอกบางทรง ซื้อมาราคาหลายๆก็ บ่ถึงราคามัน น่าสิบ่เล่นตะดนแล้วล่ะบางทรง วัดน้ำเอาแล้วผมสิได้ไล่เคาะเอาไหมแต่ว่าเป็นจังไดก็เอาคือเก่าครับนกเจ้าของ นกตัวนี้ผมหัดกับมือครับผมทองแดงหัดกับมือผมเอง ฝึกกับมือ ลูกเซเว่น นะครับ ตามนั้นครับอาจารย์ทุกท่านมื้อนี้ก็สิลาไปซ้ำนี้แหละครับบ่มีคลิปต่อไทยดอกคันบ่เอาคลิปอีกึกลงเนาะ คลิป <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งนะครับคลิปอีกึกที่ไปส่งนกอยู่บุรีรัมย์นะครับเป็นคลิปอีกึกได้นกเอิกดังนะครับปีกนกสับ แล้วก็หัวตรงนี้ดังนะครับแล้วก็ซบปากจะง่อยปากกันสั้นหน่อยๆครับเงาปากง่ายๆปลายปากน้อยๆนะครับ แล้วก็เป็นนกนาเลี้ยงตัวหนึ่งครับแต่ว่าอาจารย์นิโรธรัดเอาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ คลิปนี้ลาไปซ้ำนี้ครับครับผมสวัสดีครับ
พี่น้องเอ้ย บุรีรัมย์ฝนดีครับ คุณเห็นบ่พุ่น บักอันพริกหวานโพนอยู่นั่น <laughs> ฝนตกครับพี่น้อง แต่ว่ามีนกป่าครับ นกป่า พุ่น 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 นกป่าพี่น้อง เอา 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 มีลุ้น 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 ลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกัน ลุ้นกัน มา โอ้ ลงเลยพี่น้อง ลงเลย ลงเลย ลงใส่เลยครับ โอ้ ใจอีหลีวะ โอ้ คักอีหลีวะ คักอีหลีวะ คักอีหลีพี่น้อง คักอีหลี นกบุรีรัมย์ คักอีหลี โอ้ เดี๋ยว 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 หลบก่อนพี่น้อง มันสิเห็นคน ถืกไป ถืกไป บ่ทันถืกอยู่ โอ้ ใจคักอีหลีวะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ป๊าด ตะไลมาแต่ไกลลงเลยวันนี้นะ โอ้ ตุ่นตัวสองมาแล้ว ตัวสองมา ตัวสองมาอยู่เทิงฟ้าครับ ห้วย บักพริกหวานยืดแข้งยืดขา รอตัวสองก็หุ่น พูนตัวสอง ตะไลลงไปทางล่าง ถืกไปเนาะบัดนี้เนาะ พริกหวานแล่นคู่อยู่หุ่นครับ คือว่าเห็นนกป่าบินขึ้น โอ้ โพดแล้ว โพดแล้ว กล้องกะตากฝนเด้อพี่น้อง คลิปเนี่ย ม่วนชิบหาย โอ้ย ม่วนขนาด ลืมบอกว่าม่วน เอา คือนกป่าคือมิดไปเนาะพี่น้อง วางผมใส่นะครับ สองกุกเสียงใหญ่นะครับ อาจสิมีกุกสามห้อยพุ้นล่ะ เบิ่งทรงนกป่า โอ้ เห็นบ่วงแล้วย้านบ่วง ห่าเอ้ย ตาย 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 สิได้กินมันบ่เนาะ เห็นบ่วงแล้วบินตื่นบ่วงครับ เอา ว่าไง ตื่นบ่วง คือมันถืกบ่วง บัวบินฟงขึ้นมาทางหลังไหมพี่น้อง ฟงขึ้นมาทางเฮาพี่ละ บ่ขึ้นไปอีกเลยวะ วนแต่อยู่ทางนี้ เอ้า มันจังได๋ก็บ่พ้นบักพริกหวานดอกนะ ให้ๆ จังเสีย ป๊าด ตะไลมาแต่พู้นเด้พี่น้อง ต้นไม้ไกลๆ พุ้น ต้นต่ำๆ พุ้นครับ ไกลๆ พุ้นครับ ตะไลมาลงเลยวะเนี่ยมา บ่มีต้นพางเลยวะ โหดแท้เหลา โอ้ย มันมาฮอดนี่คือยังมาเข้าไปตีกัน โอ้ย วนรอบนอกพี่น้องเอ้ย วนรอบนอก ลุ้น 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 อันแม่นความเจ้าว่าอีหลีอาจารย์โลด บุรีรัมย์นี่บ่มีตั้งแต่อยู่ในห้องนอนน่ะ นกเขาอีหลี ผมใส่เดินข้างทางนี่อาจารย์โลดเห็นบ่เนี่ย <laughs> ตะไลมาแต่พู้นไกลๆ พุ้น ลงเลยวะ บ่มีจับต้นพางเลยวะ แน่นอน แน่นอน นกบุรีรัมย์บ้านด่านครับผม ลงมาเที่ยวสองเรียบร้อย โอ้ เอาแพ็คคู่ปะ ฮะ บ่รอดดอกเนาะ แพ็คคู่ <laughs> โลภมากหลายมันสิบ่ได้จักตัว ตัวสองก็กำลังลงครับผม เอ้า นกหัวด่าง เอาละ บุรีรัมย์บ้านด่าน เสร็จสารคามแล้วจ้า เอา ว่างันจารย์โลดโทรมาครับ สนับปีกครับ ตัวนี้ขอเลี้ยงนะพี่น้องเนี่ย นี่ขนแหลวครับ ของจริงเลย หัวดอกครับ หัวหงอก มีหมกซับอยู่ซื่อนี่แหละครับ เมื่อกี้เห็นมันแลบออกมาอยู่ ประมาณนี้แหละ โอ้ เอิกกระดัง นกผู้ใดเนาะ นำไปเอาเด้อ อยู่สารคาม ขาใหญ่ครับ เต็มข้อ โอ้ เอา นกด่างตัวนี้แหม มาแต่จังใดล่ะ นำไปเอาเด้อพี่น้อง อยู่สารคามเด้อครับเด้อ <laughs>